สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ จะพามาดูคันนี้ครับคันที่ติดตั้งดำนะ ติดตั้งเสร็จนานแล้วครับแต่ว่า ไม่ได้เห็นสักทีนะ ไหน คลิปนี้ก็เลยพามาดูครับ เป็นยังไง นี่ ว้า มันก็อยู่เลย
อยู่ไง
เจง
แค่ไหน
มาอุ้มเลยเลย
บาท
รุ่ยๆอ่ะ
រួច
อย่า
เตียนคมเลย
โอ้นี่ครับ ย้ายตำแหน่งใหม่ นี่สามชัก โอ้โห
หนักเรือ
สุดแล้ว ดูตอนลงครับลงเร็วไหม
เสาจอกเวีย
โอ้ท่อนนี้ต้องช่วยกดลงครับ
เตือนบาน
เอาเลิกเลิกเลิก ขึ้นช้านะ มันค่อยๆขึ้นครับ
แม่ตัวดำ ตัวดำ នោះគេដាក់មួយ
เป็นดำไฟฟ้า ตัวนี้กระบอกยิงตรงครับสามชัก สุดแล้ว สุดแล้ว ทำไมมันยัง ไอ้นี่อยู่เลยเนาะ หนึ่งอุ้มยกได้สบายๆครับ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยขึ้นครับอันนี้เขาย้ายตำแหน่ง ย้ายมาไว้ข้างหน้าตรงนี้ โอ้นี่ครับ ไม่ได้ตรงกลางนะเพราะว่ามันติดเพลาครับ ต้อง หลบเพลาสักหน่อย อันนี้ ดูการใส่ครับ ติดตั้งอย่างนี้เลย โอ้ดูท่อไอเสีย ไม่ยกมาสูงอย่างเลย มีสายแค่เส้นเดียวครับสายไฮดรอลิกเนี่ย นี่ครับสามชัก แค่นี้ก็โอเคแล้ว หนึ่งอุ้มยกได้สบายๆครับ นี่นะอันนี้เขาไม่ต้องแบบ ไม่ต้องย้ายถังน้ำมันนะครับให้มันยุ่งยากครับ เนี่ยถังน้ำมันคืออยู่ตำแหน่งเดิมครับเขาก็เลยซื้อตัวนี้มา เป็นกระบอกยิงตรง แต่ถ้าเป็นกระบอกขาตั๊กแตนมันต้องเอาถังน้ำมันออกครับ มันต้องเอาถังน้ำมันไปไว้ที่อื่นหรือไม่ก็ปาดถังนะครับ ปาดช่วงบนออก คันนี้เขาขี้เกียจย้ายก็เลยซื้อแบบนี้มา น่าจะโอเคนะ แต่ผมว่ายกได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณนี้ เนี่ย แค่นี้ข้าวก็น่าจะไหลออกอยู่นะครับแต่มันไม่ค่อยสูงนะ ถ้ายกได้สูงกว่านี้อีกนิดนึงนี่โอ้โหแจ่มเลยครับ อันนี้ก็ปั๊มนะครับปั๊มเอามาไว้ตรงนี้เลย ใช้ไฟแบต อืม
อย่าตุ้มเท่งเท่าดัตเร่นะ
อืม
ดันมาแย่ลืมมันรวย เลยเยอะ
อันนี้รองสะเดยจี
โน่ เวียดเตือนกระบอกไงนะ ตากระบอกต้องโจตีได้นะ
อ๋อ
นี่มันเตือนเตร่แต่นั่นคือตะวันเตร่มันเคยเคยโมเวียมเตร่ลบ
นี่ปลาสด
ไอ้ที่อะไร
ปลาสดบอก มันติดตรงนี้
ต้องเอาตรงนี้ลงประมาณ
อืมนี่ครับ
ห้าหกเจ็ดเซน
เนี่ยตรงนี้มันสุดพอดีเนาะ มันก็เลยต้องหนุนกระบะไว้ครับ ไม่งั้นกระบะจะลอย เอาตัวนี้ลงอีกไม่ได้เหรอ ไปยันนี่โจติด
บ้านแต่ไม่มีเรียเธอด่วนเลย
อ๋อ อ๋อ ต้องเอาเหล็กตัวนี้ลงครับเนี่ยลงมาอีก
เอาลงอีกบ้านแต่ไม่เรียเลย
ลงอีกประมาณนี้แหละเนี่ย แต่สดบอกไม่มีเวลาทำแล้ว เนี่ยย้ายท่อนนี้ครับมันติดทางน้ำมันเราก็ย้ายมาหน้าหน่อยแล้วก็เอาลงหน่อย อ๋อมันติดตรงนี้ เขาก็เลยเอาตัวนี้มาหนุนกระบะเอาครับ หนุนกระบะ ไม่งั้นกระบะมันจะลอยนะครับ ใช้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ครับ ช่วงนี้ก็หน้างานแล้ว
ไปไปก่อนไม่ทันแล้ว
โอเคนี่ก็สุดยอดแล้วหนึ่งอมยกได้นี่ ไม่ธรรมดา
คุณหามไม่เคย คุณรถตะกระตุ้น
เดี๋ยวเอาลงให้คืน
ดาว ใจตามใจตามอ่ะดาวคือ
นี่เข้าท่าอยู่ครับ
ดูอะไร
เป็นกระบอกยิงตรง
นี่อันนี้นัดใจต่อ
ตัวนี้ถูกกว่าตัวขาตะกแตนนะครับ ตัวนี้ประมาณหมื่นหกพัน
แล้วตั้งโอลื่นเต๊กเลย
อืม ตัวนี้ประมาณหมื่นหกกว่า แต่ถ้าตัวขาตะกแตนประมาณสองหมื่นกว่านะครับ สองหมื่นนิดๆก็แล้วแต่คนชอบครับ อันนี้ก็พามาดูครับเพื่อเป็นแนวทางนะ ใครที่สนใจก็ ลองไปทำดูครับ ทำไม่ยากครับผมทำมาประมาณห้าคันแล้ว อันนี้ลงสุดแล้วครับ เนี่ยนิดนึงเอง ถ้าเอาเหล็กตัวนั้นลงนิดนึงเนี่ยน่าจะพอดีครับเนี่ยมันสูงกว่าเก่านิดนึงนะกระบะมันก็เลยดูลอยๆ
โอ้ยบทจะนู่นจอตัวนั้นก็ค่อยเจีย
โอ้ตรงนี้ลอยเยอะเลย
ติดกระบอกติดกระบอก ทำเป็นติดกระบอกเนี่ยแจ๋วเลย
อืม โอ้ลอยข้างหลังก็ลอย
โอเคดิ
เนี่ยดูอ่ะ
อย่าเจ้า
ลอย บางโคลนซุ้มล้อเนี่ยลอยเยอะเลย โอเคแค่นี้ก็ สุดยอดแล้ว คนสบายๆไม่ต้องเหนื่อยเนาะ
วางให้มวยได้สบายเลย
อืมคนฟางด้วยเทเลย คันนี้แต่ก่อนเป็นรถแวนนะครับ
สี่ประตูดิ
เนี่ย สี่ประตูเป็นรถแวนด้วย ปลาสดตัดทิ้งหมดเลย ดูครับตัดเอาแต่หัวเป็นตอนเดียวครับ ดูเอาเหล็กอะไรมาใส่ไม่รู้ เข้าท่า
จากที่เราเคยกินกินหมูทารถกี่ร้อย แต่จะเดินรถ
ซื้อมากี่บาท ซื้อมาสองหมื่นครับคันนี้ แต่ว่าเอามาตัดเองครับตัดเหลือหัวตอนเดียวแล้วก็กระบะก็หามาใส่ใหม่ครับ เป็นกระบะของตอนเดียวเลย โอ้สองหมื่นเครื่องฝาแดงด้วยนะครับ เสียงนิ่มมาก แกขับมาประมาณสองสามปีแล้ว คุ้มแล้วเนี่ยปีนี้ก็ทำดัมอีกโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ได้พามาชมแล้ว เป็นรถกระบะดำของทีมงานส.รุ่งเรืองนะครับ ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ